รอบเดียวนะครับเขาดีดลดไปเลย สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ อยู่ที่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ มาดูผลงานการใช้สารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวในแปลงนานะครับ ใช้เมื่อหนที่แล้วนะครับ แค่หนเดียวหนนี้หว่านข้าวลงไป เราไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้าวดีดลดลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ข้าวสมบูรณ์มากเลยค่ะทุกคน ดูแต่ละรวงนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ข้าวกี่วันแล้วลุงตี๋
ได้แปดสิบเก้าวันครับ
ห้าสี่ห้าหนึ่งเนาะ
ตัวห้าสี่ห้าหนึ่งเป็นพันธุ์ข้าวของเรานะครับ ที่มาลงในแปลงนานี้
อืม
แต่วันนี้เราจะมาติดตามผลงานการหมักสารย่อยสลายนะครับ แปลงนี้คือเมื่อรอบที่แล้ว
ค่ะ
เมื่อรอบก่อนนะครับ
อืม
เขาดีดเยอะมาก แล้วก็เมื่อรอบที่แล้วที่เก็บเกี่ยวไปเมื่อรุ่นที่แล้วนะครับ
ใช่
ได้เอาสารย่อยสลายของเรามาหมัก หมักแล้วก็เขาดีด
หมักแค่รอบเดียว
รอบเดียวนะครับเขาดีดลดไปเลย แล้วก็พอเก็บเกี่ยวเสร็จก็มาทำอันนี้โดยที่ไม่ไม่ได้เอาสารย่อยสลายมาหมัก
อืม ก็รีบทำเนาะ
รีบทำครับเพราะกลัวเพราะกลัวน้ำแต่บังเอิญโซนนี้น้ำยังไม่เข้าก็ดูนะครับข้าวดีดไม่มีนะครับ
อืม
มีส่วนน้อยมากเลย
นี่ค่ะทุกคน
เนี่ยครับมีมีไม่เยอะนะครับข้าวดีดสูงหมดแล้วเหลือข้าวดีดตัวน้อยๆเนี่ย
แต่ข้าวงามมากเสมอกันแบบว่า
ข้าว
โอ้โห
สวยครับดูความสมบูรณ์ของข้าวนะครับ คือปรับสภาพดินมาให้มีความอุดมสมบูรณ์ดูใบธงนะครับ
นี่ค่ะ
ยังสวยงามอยู่เลย
สวย สวยทั้งแปลงเลยเนาะ
ใช่ วันนี้จะเกี่ยวแค่เก้าสิบแปดวันนะ ลงไว้วันที่สิบเอ็ดนี่
ก็จะได้เกี่ยวแล้วสิ
ใช่ ก็คืออายุข้าวเนี่ยหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าวัน แต่เราจะเกี่ยวแค่เก้าสิบแปดวัน เพราะความสมบูรณ์ของข้าว
อืม ค่ะ
ข้าวสมบูรณ์อายุข้าวก็จะล้นเข้ามา
อ
เอออันืนี้ครับ
ม
จะไปเกี่ยวตามอายุไม่ได้ เพราะเนี่ยเราสุกจะเต็มรวงแล้วครับเนี่ย
ไหนดู
เนี่ยครับ สุกจะเต็มรวงแล้ว
อืม
เห็นไหมครับ ใบธงเขียวนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ใบธงยังเขียวอยู่เลยแต่ว่าเม็ด
ถือว่า สมบูรณ์มาก
เม็ดเขาเหลืองหมดแล้วนะครับ เนี่ย
นี่ค่ะทุกคน
เม็ดเหลืองหมดแล้ว เนี่ยครับ คือตัวห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ รวงเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
สวยๆ
ครับ เนี่ยครับ คือผลงานของการใช้สารย่อยสลายนะครับ
ปรับสภาพฟื้นฟูดิน
สองหน สองหนนะครับ หว่านข้าวสองหน แต่หมักแค่หนเดียวก็ข้าวดีดเราก็กำจัดได้ประมาณนี้ผลผลิตเราก็กลับมา
อืมกำจัด กำจัดข้าวดีด หญ้าวัชพืชในนาข้าว
ใช่ แล้วข้าวเราก็อุดมสมบูรณ์ เป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยว่าตรงไหนเขียวตรงไหนเหลืองเยอะ
อืม
ความอุดมสมบูรณ์คือเป็นสีเดียวกันหมดเลย แล้วก็เก็บเกี่ยวก่อนกำหนดด้วย
ใช่
อืม
นี่คือความสมบูรณ์ของดินนะคะ
สมบูรณ์ของดินและคือธรรมชาตินะครับ ดินน้ำอากาศ ถ้ามันสมบูรณ์ข้าวก็อุดมสมบูรณ์ การให้ปุ๋ยก็ลดลง ประหยัดปุ๋ยลง การให้ยาฆ่าแมลงก็น้อยลง คือข้าวเขาอุดมสมบูรณ์
อืม การใช้สารเคมีใช้อะไรต่างๆก็ลดลง
ต้นแข็งสมบูรณ์ ใช่
ก็เป็นการเพิ่ม
เพิ่มผลผลิต
ผลผลิตให้กับชาวนาอีก
แต่ลด แต่ลดต้นทุน
ใช่
อ่าเนี่ยครับคือฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เกษตรกรลองปรับเปลี่ยนวิธีกันดูที่ใครแปลงใครที่มีข้าวดีดเยอะๆนะครับ
อืม
ลองเปิดใจดูไม่มันไม่จำเป็นต้องทำทั้งแปลงนะครับ ลองดู ลองดูเพื่อให้เราเห็นกับตาเราว่า
เห็นกับตัวเอง
มันลดจริง แล้วรอบหลังเราได้ใช้แล้วผลผลิตเราจะได้กลับมา
อ่า ว่าใช้ได้ผลแน่นอนนะคะ
เออราคาข้าวดีๆนะครับทำให้ได้ไร่ละขั้นต่ำนะแปดสิบถังนะครับเราถึงจะมีกำไร
ถ้าเรากำจัด ถ้าเรากำจัดข้าวดีดได้ เราก็ได้ข้าวเพิ่มมาอีกเนาะ
ใช่ข้าวเราก็เพิ่มครับ ดีฝ่าเราเกี่ยวข้าวดีดไปแล้วผลผลิตเราก็ไม่ได้เพราะมันร่วงหมด
อืม นี่ค่ะทุกคนผลงาน สารย่อยสลายฟางข้าวของเรานะคะ ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำนะคะ เราจะมีทางออกให้ท่านในการกำจัดข้าวดีด
ครับ
นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ